นับสนุนโดย <I> น้ำยาบ้วนปากลิสตอรีดูแลช่องปากคุณได้มากกว่ายิ่งกว่า I lie night at light So Make stay right beside you. ชา้าก่อย่าเพู่เปลี่ยนคลิปนะครับอย่าเพิ่งกดปิดนะครับ ยังมี MV สุดพิเศษจากผมนะครับชื่อเพลงว่ามากกว่ายิ่งกว่าเท่ากับนะครับไปดูได้เลยนะครับที่ลิสตรีทเฟซบุ๊กแฟนเพจห้ามพลาดเด็ดขาด <c oughs> นอนเ้ย